สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชพินิจก็จะมาแบ่งปันนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำให้เราโชคดีคือการขอบคุณนะคะ ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะที่จดจำแต่เรื่องราวดีๆ ส่วนเรื่องไม่ดีให้ลืมเลือนหายไป ขอบคุณตาของฉัน ที่มองเห็นเรื่องราวข่าวดี ตาของฉันส่องประกาย ใครเห็นฉันก็ตกหลุมรักฉัน ขอบคุณน้ำเสียงของฉัน ที่พูดอะไรไปด้วยความรัก น้ำเสียงของฉันตราตรึงให้กับผู้คนมากมาย ขอบคุณจักรวาลที่ปกป้อง คุ้มครอง ฉันทุกพื้นที่ ขอบคุณเท้าวิเศษของฉันที่เดินไปไหนมาไหนก็เจริญและสำเร็จ ขอบคุณมือของฉันที่หยิบจับอะไรก็สำเร็จ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่มีคุณค่าและสุขภาพดีแข็งแรง ขอบคุณ ใครที่ไม่ชอบเราก็ขอให้เขาแพ้ภัยและหายไป เพราะฉันเจอแต่คนดีๆ มิตรดีๆ ลูกค้าดีๆ ซื้อแล้วซื้ออีก ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ทำให้ฉันให้อะไรออกไปด้วยความรัก ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต้นตุบๆและแข็งแรง ยิ่งฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น มือของฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จทุกสิ่ง ขอบคุณอวัยวะที่ทำ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วน ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนที่ร่างกายของฉันเนี่ยเหมือนเด็ก5 ขวบตลอดเวลา ขอบคุณจักรวาลแห่งนี้ที่ยิ่งใหญ่ ทำงานแทนฉัน ทุกคำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา ขอบคุณผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ยิ่งให้ยิ่งได้รับเสมอ ฉันเป็นที่รักของทุกโซเชียล ฉันจะได้รับมากกว่าที่ขอเสมอทุกครั้งที่ได้รับ